มาดูต้นนี้ครับต้นสุดท้ายของเราผิดป่าครับ ก็คือ บ่อยากให้มันตกน้ำนะพี่น้อง บ่อยากให้มันตกน้ำนะจะใส่คนดึง นะครับคุณนะ มาลุ้นกันครับไปทางไหนครับสิลงน้ำบ่ลงน้ำ มาลุ้นกันครับพี่น้อง เอาใจช่วยกันหน่อยครับ ส่งซิกแล้วครับ ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดพี่น้องตึ๊ดตึ๊ด นี่ ถังน้ำ <laughs> ไปดูครับ แตกปะ แตกไปหนึ่งถังครับสองถัง โอ้ เรียบร้อยเลยครับ ถังน้ำ ไม่เป็นไรครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับปลานี้ นะครับปลา7 ไร่นะครับ5ใช้อะไรวะกะไม้อยู่ที่ประมาณ60 ตันนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่เอามารับชมครับ